สวัสดี อ่าเสบียงเราพร้อมแล้วนะคะ พร้อมจะออกเดินทางกันแล้ว วันนี้เราจะไปเขาแผงม้ากัน จุดสกัดเขาสูงบ้านคลองทรายวังน้ำเขียวนั่นเอง
Let's go
เราจะพาเด็กๆไปชมกระทิงกัน แล้วก็ไปกางเต็นท์แต่ดูสิ พอเราออกเดินทางแล้วสิ่งที่เราเจอคือเมฆฝนค่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น อ้าว ตกแค่ตรงนี้ตรงนู้นไม่ตก
ไม่กลัวเนาะอยู่ใต้ฟ้าอย่าไปกลัวฝนนั่นสิ แต่เราก็ลุ้นมากนะคะ แต่เราก็ต้องมาแวะกินร้านนี้ก่อน ร้านครูหน่องนะคะ เป็นไก่ย่างห้าลาว คือแบบถ้าเราจะไปเส้นสามศูนย์สี่เนี่ย ไม่ว่าจะไปตราดไปจันทร์เนี่ย คือต้องมาแวะกินร้านนี้ก่อนเดินทางทุกครั้ง ไก่ย่างอร่อยนะคะ ฉ่ำๆ แล้วที่แบบชอบมากที่สุดคือตับหวาน ชอบตับหวานร้านนี้ อร่อย คืออร่อยทุกเมนูแหละ แต่ก็กินอยู่แค่นี้ อ่า ในเมื่อไก่ย่างมาก่อนนะคะ พี่ปามก็ซัดไก่ย่างไปก่อนเลย ตับหวานแม่มาแล้วเห็นไหม น่าทานมาก ตับชิ้นใหญ่ๆเลย อ่า เราก็ลองท้องกันก่อนเดินทางนะคะ เพราะว่าขึ้นไปแล้วน่าจะลง ไม่ได้ลงมาหรอก ถึงแบบไม่มีอะไรจริงๆเราก็ไม่ได้ลงมานะ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมเสบียงขึ้นไปทีเดียว กว่าจะกางเต็นท์กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จก็พอดีแหละ ได้เวลามื้อเย็น ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงกว่าๆแล้วที่เราจะเดินทาง พี่ปั๊มก็ซัดไก่ไปก่อนเลยนะคะ คือไม่รอเลย ส่วนพ่อนั้นก็รออ่อมค่ะ อ่อมเราสั่งอ่อมเนื้อมาด้วย ก็จิ้มจิ้มจุบจวบไปนะคะ ระหว่างที่รอ ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะมาได้นะคะ ร้านครูหน่อง ส้มตำไก่ย่างห้าลาวนั่นเอง เส้นสวนสัตว์นะคะ คือเราแวะมาตรงเส้นสวนสัตว์ก่อนที่จะแวะออกไปเดินทางกันอีกทีหนึ่ง
มันจะมีที่ไหมล่ะเอ็มถ้าขึ้นไปถึงขนาดนั้นน่ะ
ทานกันจ้า
ที่ก่อนแล้วค่อยลงมา
ไปถึงอากาศร้อนแบบนี้ก่อนนะ
มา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 ก่อนไป
และระหว่างที่เราทานนั้นก็มีแขกรับเชิญมาด้วย ซึ่งมารับเราตั้งแต่ที่เราลงรถแล้วแหละ เราก็นึกว่าแมวหลง กะจะอุ้มกลับบ้านซะแล้ว จ๊ะเอ๋ <laughs> มานั่งทำหน้าละห้อยมากค่ะ บอกให้สั่งอะไรก็ไม่ยอมสั่ง จะรอแต่ให้เราป้อนเนาะ ป่าเดี๋ยวเราจะขอตัวทานก่อนเนาะ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อค่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินข้าวเหนียวจะมาใช้ช้อนใช้ส้อมมันก็บ่คือ อ้ำ อ้ำ มาแล้วอ่อมอ่อมเนื้อ รับเลย รีบรับ ว้าวน่ากินมากหอมมาก ซี่โครงกินก่อนนะ เจอกันเขาแผงม้า ไปแล้วเดินทางต่อนะจ๊ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปแวะ
เอ้ย
ไทยสามัคคีไปซื้อผักสลัด
ท้องฟ้านี่แบบเป็นใจมาก ไม่ร้อนแต่ลุ้นฝนอย่างแน่นอน
เอาไว้กินแกล้มเย็นนี้
อิ่มแล้วเด้อไม่ไม่จอดกินแล้วเด้อ
ออกเดินทางเตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม สอง หนึ่ง ยังไม่ได้สตาร์ทรถเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> วาบมานะจ๊ะ ถึงวังน้ำเขียวแล้ว เราก็มาหาซื้อผักเพื่อที่จะไปกินแกล้ม
ไปจ้ะไปจ้ะ
หวานแม่
หมูหมากาไก่ที่เราเตรียมไปย่างนะคะ
เออมันก็หวานแล้วเนาะ
ดูก็มีหลายร้านมาก
ไปจ้า
คือเปิดประตูลงรถมาปุ๊บ
ไหนเอ่ยนี่ไงผัก
ชิมไวน์ก่อนไหมคะ มีไวน์นู่นนี่นั่น
จะนำเสนอ
คือแบบหน้าคุณแม่ขี้เมาขนาดนั้นไม่ใช่
ใช่ค่ะ อืมองุ่นน่ากินมาก
เขาก็เสนอขายสินค้าไปองุ่นน่าทานม
แม่เปิดกินได้ไหม
ไปกินอะไรได้ดอกใครเขากินกัน
าก แล้วก็ไปตามหาร้านผักนะจ๊ะเหมือนจะเจอแล้ว
โอ้ยผัก
เพราะว่าขี้เกียจเดิน
ผักน่ากิน ขี้เกียจเดินละ
รีบขึ้นไปมาก กลัวแบบลานกลางเต็นท์จะเต็ม เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวเนาะ
ยาวไปนู่น
เดี๋ยวมาซื้อผักกันส
ขี้เกียจเดินเอาผักนี่แหละเนาะ
ิ
ไม่ต่างกันหรอก
ร้านนี้แหละ แม่ว่าแม่ขี้เกียจเดินแล้ว
ผักขายยังไงคะ
ขีดละสิบสองบาทจ้ะ เลือกได้รวมได้นะคะ
ขีดละสิบสอง
ถ้ารับหยิบใส่ตะกร้าได้เลยจ้ะพี่
แหนม
อืมแล้วก็ฟิลเล่น่ารักจังเลย เฮ้ยนี่ไง ชอบฟิลเล่ คอส คอสก็น่ากิน โคโลก็น่ากิน เอามาสิ ชี้มันถามหาอยู่ เอาแล้วเนาะ
แม่อันนี้อะไรนะ
อันนี้ อู้ น่าเอาไปไอ้นั่นมากเลยเนาะ อ๋อ พอละ
หื
แรดิส
อะไรดี
สวี
หกสิบบาทจากครึ่งกิโลอ่อนนิดนึง ตัวไหนเติมได้มั้งคะ
ฟิลเล่ก็ได้ค่ะ ลงมาปุ๊บชิมไวน์วะสันวะ แต่แวนเลยเนาะ อู้ไม่เห็นสลัดแก้ว สลัดแก้วก็น่ากินสดๆเลย
อะไรนะ
เอฟจ่ายให้เมียด้วย
เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบบาทจ้า
ได้แล้วนะครับ นี่
เออ
โอ้
ผมให้สิบก็ได้นะ ให้สิบบาท
อันนั้นกลิ่นอะไรวะ นาคาราเนาะใช่ไหม นาคารา
ร้อยหนึ่งคือครึ่งโลเหรอคะ
อืมน่ากิน ตุ้ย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 ใส่มัดไหมใจ อุ้ยน้ำช่อ เอาไปใส่กาแฟเอฟ
ไม่แม่ชิม
เอฟนี่ไงวางว่าน เอาเปล่า
วันว่าง
ยังตลอดวันนั้นก็บอกเดี๋ยวกลับมาซื้อแล้วมันก็หนีไป ไปจ้ะ
เราก็เดินทางต่อกันเลยใกล้ถึงแล้วเพราะตอนนี้เราอยู่ไทยสามัคคีแล้วเนาะ
เรารีบขึ้นนะคะแต่ดูท้องฟ้าแล้วจะรอดไหม จะรอดไหม
แล้วก็จะเลี้ยวไปทางศาลเจ้าพ่อเจ็ดเก้าแล้วเราก็อีกจึ้งนึงก็ถึงเนาะ
ก็ถือไป จากสภาพอากาศแล้วเราต้องมาลุ้นนะจ๊ะ
แล้วดูท้องฟ้าสิ เป็นใจในการไม่มีแดด แต่มีฝนแน่นอนเลย เดินทางต่อเลยค่ะ
จ้าจากซื้อผักแล้วเราก็จะเดินทางเลยทีนี้ดูซิว่าจะได้ที่ตรงไหน แล้วเราก็ลุ้นนะจ๊ะดูจากท้องฟ้าแล้วใช้คำว่าลุ้นได้เลยจ้า นะเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจ ส่งมาแต่จะให้ฉันไม่ให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่ให้รักได้อย่างไร ไป
Happy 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 Miss Universe Thailand
จ้าอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงแล้ว แล้วเรามาลุ้นกันข้างหน้าว่าเราจะได้นอนตรงไหนจะมีที่ให้เรานอนไหม
ไม่รู้
ลุ้นมากเลยอะ ว่าเราจะได้ไหม จะมีที่กางเต็นท์ไหมขวาขวาขวาสู เออ โอ้ไม่เท่าไหร่นะ
สวย
นี่ปลอบใจตัวเอง รถเต็มหน้าจุดเลยไม่เท่าไหร่นะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีนี้
เดี๋ยวไปเจอกัน ในที่สุดเราก็ไม่ได้ที่
ถึงแล้ว นี่ก็พอมีประปราย ได้อยู่ นี่ก็จะเป็นจุดที่เรากางเต็นท์นะคะ ขวามือข้างบนนี้ นี่ก็จะเป็นจุดตรงนี้ที่เรากางเต็นท์เหรอ ขอเตรียมตัวก่อน เราก็มาเจอกันอีกที ตอนจ่ายค่าเข้า นะคะเราต้องไปหาจุดก่อน ไม่รู้ว่ามีที่ว่างหรือเปล่า นี่นะคะ เราก็จะต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนว่า จะให้จ่ายเลยหรือว่าให้มาดู ที่ว่างก่อน ระวังรถนะลูก ไปฝนรถมา ไป โอ้ย ทำไมไม่มี <laughs> ทำไมไม่มีแรงขึ้น
โตมายันโคราช
สวัสดีค่ะ เขาไม่รับโอนเตรียมเงินสดมาหรือเปล่า
ไม่
เขาบอกเสียเงินมันเดินหนีกันเลย ไปได้ไปดูก่อน ไปดูก่อน ไปจองก่อน
เออเดี๋ยวไปดูที่ก่อนก็ได้เดี๋ยวจัด
ไปค่ะ เราไปดูที่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปดูน้องทิง
จะชันๆหน่อยนะคะ
ออกมาไหมวันนี้
เพราะว่า พื้นที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
นู่นไงเต็มเลย เห็นป่ะ มองแค่นี้ก็เห็นแล้วเนี่ย
ไม่เห็นน่ะ
โอ้ย ที่เยอะแยะ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวโอ้ที่เยอะอยู่
<laughs> ฝีมือเพิ่นแน่นอนเลยกระจุยเลย น่าจะเป็นฝีมือเขานั่นแหละ พ่อทองดี สีอีสาน เออเราอยู่ใกล้ไฟดีกว่า โอ้ที่เยอะแยะอยู่ไม่ต้องกลัว สวัสดีค่ะ อากาศดีเราก็มาลุ้นนะจ๊ะ ไม่ต้องปักตะไคร้ ไม่ตกหรอก นี่เราเอาตรงนี้เลย เราเอาตรงนี้ใกล้ที่ที่เดิมเรานี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ที่เดิมเราอยู่ตรงนี้จำได้ก้อนหินนี่ไง แข็งๆ เราก็เอาตรงนี้นี่มีโซลาร์เซลล์มีอันนี้ด้วย
เราจะจอดตรง ในตรงไหนอะเอาตรงนี้มา
นี่แหละอุ้ยมด
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเอาตรงนู้นก็ได้นะ นี้ก็ได้นะลูก
ตรงนี้มีแต่มด
นี่นะคะก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ของเขา ซึ่งจริงๆถ้าคนเยอะเขาจะให้เรามาดูก่อน ถ้ามีที่ว่างก็คือ มาจองที่ก่อนแล้วค่อยไปจ่ายตังค์ แต่นี้คือ คนไม่เยอะ น้องก็เลยให้ชำระค่าเข้าก่อน เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม ช่วยกันกางเต็นท์ จะสามัคคีหรือเล้าฉาน ว่ากันอีกที ซึ่งบอกได้เลยว่าวันนี้เราน่าอาจจะเจอพี่ทองดีนะคะ เพราะว่าเราเห็นขี้พี่ทองดีอยู่ตรงนั้น <laughs> คาดว่าพี่ทองดีน่าจะมาวันนี้ เพราะเขามาขี้ไว้แล้ว มีใครเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นเนาะ นู่นเขาอยู่ตรงนู้น เป็นจุดดำๆดำๆนั่นแหละคือพวกเขา เดี๋ยวค่อยมาช่วยกันลุ้นกันกลางเต็นท์นะคะ ครั้งที่สอง
คนเริ่มเยอะแล้ว ว้าว สวยมากเลย เพื่อนๆเริ่มเยอะแล้วนะคะ แอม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  แอมมาอีกแล้วพัสดุ
สังขยาซีกินจ้ะ น่ากินอยู่นะ หอมด้วยอ่ะแต่สีเขาเป็นแบบสีใบเตยเลย
อันนี้ทำไมเขาเขียนไม่ใช่ เขาบอกว่า
มีใครเอาไหม
เอา เอาให้คุณท่านพ่อไป ให้ท่านพ่อรับประทานก่อน เอาไป
อร่อยไหม เนี่ยกับของซีพีนะอร่อยกว่ากัน
เนี่ยเนาะ
เฮ้ยแบบดี จัดหนักจัดเต็ม
จะให้ยกไป
ไปนั่งกินข้างนอกผมไม่คนขนมปัง
เองยังกินข้างในได้เลย
อ๋อก็กินข้างนอกเนี่ย นู่นไปนั่งเก้าอี้เนาะ
ตรงนี้แหละ
ทำดีๆ นี่ไหนจะไก่สวนกวางมาย่างขาย
นี่ไม่แก่
เอาไหม เอาไหม
เอา
เขาไม่ได้หรอก จะหมดแล้ว
โบกหน่อยหนู
ฮะ
ฉ่ำๆ กลายเป็นผู้ประสบภัยนะคะตอนนี้
ฝนตกค่ะ
ฝนตก
ฝนตก แม่น้ำปลายังไม่ฉี่เลยตกแบบเหมาะ
ฉี่ไม่ได้หรอก
กดฉี่
อืม อั้นไว้
แล้วเมื่อกี้ก็
หรือสามหรือสามสิบกว่า
ฝนนั่นไม่ได้หมอก
ไม่ฝนอยู่ข้างบนอันนี้หมอก ข้างล่างเป็นถนน
ใช่ ที่เรามานี่ไง ซุ้มดุยซุ้มดุย คนเยอะอยู่